สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมครับน้ำตาผมจะไหลผมเพิ่งมาป่านี้เมื่อ3วันที่แล้วเองครับแต่วันนี้คุณผู้ชมโดนไฟไหม้หมดแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นฝีมือของคนตั้งใจเผาหรือว่าเป็นฝีมือธรรมชาตินะครับเป็นไปได้มากที่สุดคือคนที่เผาครับเขาต้องการเผาเพื่อที่จะจับสัตว์นะครับหรือว่าเผาเพื่อให้ต้นสมุนไพรหรือว่าต้นผักบางชนิดให้มันงอกเป็นยอดขึ้นมาสัตว์ป่านะครับคุณผู้ชมมีหลายตัวมากๆเลยผมว่าน่าจะไม่รอดแล้วแหละ ตัวที่มันอยู่ต่ำๆนะครับป่านี้มีทั้งปูด้วย แต่ปูผมคาดว่าเขาน่าจะรอดอยู่เพราะว่ารูเขาลึกอยู่ครับแต่ถ้าตัวไหนอยู่ตื้นๆตายเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ สมุนไพรผมก็ไปหลายต้นเลยครับ มีทั้งหัวค้อนกระแต แต่วันนี้ผมจะพามาถ่ายมะตูมกานะครับหรือว่าตูมกาขาวตูมกาแดงของเรา ช่วงนี้ เป็นช่วงเก็บตูมกานะครับ เมล็ดเขามีค่ามากเลยนะครับเมื่อวาน2วันที่แล้วแหละมีคนมาถามซื้อเขาจะเอาไปทำเป็นสมุนไพรเอาไปทำเป็นยาสำหรับใช้ในการเกษตรครับผมโดยใช้เมล็ดของลูกมะตูมกานี่แหละครับลูกมะตูมกาก็จะอยู่ตามโคกนะตรงนี้คือเมล็ดนะครับคุณผู้ชมเมล็ดตูมกาที่ผมเก็บเมื่อ2วันที่แล้วเอามาตากแดดพอดีเขาขอซื้อไม่อั้นเลยนะครับก็เลยมาเก็บให้ดูว่าเขาจะเอาไปทำอะไรเมล็ดข้างในเป็นยังไงบ้างแต่ต้องระวังในการกินการใช้นะครับเพราะว่าสมุนไพรชนิดนี้มีความอันตรายมากบางคนกินแล้วอาจถึงตายได้เลยนะครับนี่ครับลูกตูมกาของเราสรรพคุณของตูมกานะครับทุกส่วนของต้นเป็นพิษนะครับมีอันตรายมากๆเลยอาจทำให้ถึงตายได้นะครับถ้าเอามาทำเป็นยาคือต้องฆ่าพิษก่อนฆ่าฤทธิ์ของเขาก่อนนะครับกรรมวิธีตามหลักเภสัชกรรมไทยก็ให้ฆ่าฤทธิ์เขาเรียกว่าโกดกากิ้งนะครับ เมล็ดของเขาเมล็ดแห้งที่ผมบอกว่าจะเก็บเอาไปขายนี่แหละครับเก็บเอาไปขายเพราะว่ามีคนมาขอซื้อโกดกากิ้งเป็นยารสขมนะครับช่วยให้เจริญอาหารบำรุงหัวใจขับน้ำย่อยเมล็ดมีพิษมากต้องระมัดระวังในการใช้และเมล็ดมีรสเบาเบื่อเบื่อขมจัดใช้บำรุงธาตุบำรุงหัวใจให้เต้นแรงแก้อัมพาตแก้อิดโรยแก้ไข้ให้เจริญอาหารช่วยขับน้ำย่อยเมล็ดของเขายังช่วยกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางบำรุงประสาทหูตาจมูกบำรุงเพศของบุรุษบำรุงกล้ามเนื้อบำรุงกระเพาะปัสสาวะแก้พิษงูครับยังช่วยแก้พิษตะขาบแมลงป่องแก้ลมกระเพื่อมในท้องแก้คลื่นไส้อาเจียน ลมพานไส้แก้ริดสีดวงทวารแก้โลหิตพิการด้วยการทำให้ตัวเย็นนะครับแก้ลมคูดทวารขับลมในลำไส้แก้หนองในแก้ไตพิการแก้เส้นตายแก้เหน็บชาแก้กระษัยแก้ปวดเมื่อยได้ครับที่พามาดูคือพามาดูเฉยๆนะครับคุณผู้ชมห้ามเก็บเองนะห้ามเอามาใช้เองเด็ดขาดถ้าเราไม่มั่นใจมาจับเมล็ดข้างในของเขาหรือว่าโดนเข้าปากนะครับอาจทำให้เสียชีวิตได้เลยนะเพราะว่าพิษร้ายแรงมากๆเลยตัวนี้เขามีสารอัลคาลอยด์นะครับชื่อสตริกนินคุณผู้ชมมีการนำสารตัวนี้ที่อยู่ในเมล็ดกดกากิ้งเนี่ยครับในเมล็ดมะตูมกาเอาไปเป็นส่วนประกอบของยาบ้าครับนี่แหละครับเขาเอาไปทำเป็นสารเสพติด เดี๋ยวผมจะให้ดูนะเมล็ดข้างใน ที่เราไปเก็บมาแล้วก็ตากแดดเมื่อ2 วันที่แล้วป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่ครับยังไม่แห้งขนาดนี้ยังไม่โดนไฟไหม้เมล็ดตัวนี้แหละครับเขาเอาไปทำเป็นส่วนประกอบของยาเสพติดด้วยนะเพราะว่าตัวนี้มันจะช่วยกดประสาทส่วนกลางนะครับและทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้นแต่ถ้าคนที่กินเข้าไปอาจเสียชีวิตเลยนะครับแล้วในสมัยก่อนมีการนำเมล็ดตัวนี้ครับเมล็ดแสลงใจเมล็ดกดกากิ้งเอาไปเป็นยาเบื่อหมาครับหมากินแค่เมล็ดเดียวครับคุณผู้ชมตายเลยทันทีเลยนะไม่ใช่แค่หมาคนก็เกือบตายด้วยถ้าช่วยชีวิตไม่ทันคือตายเลยนะเพราะว่าหัวใจมันจะเต้นเร็วขึ้นแล้วก็ตัวนี้จะกดประสาทลักษณะของใบเขาครับน่าสงสารมากเลยโดนไฟไหม้ด้วย มีพิษทุกส่วนเลยต้นของเขาอันนี้เป็นของพี่ติ๊กที่เก็บนะครับอยู่ในตะกร้าของพี่ติ๊กสวยมากครับเหมือนลูกส้มเลยเป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับโกดกากลิ้งหรือว่าตูมกาของเราตอนนี้ขึ้นอยู่ตามป่าโคกเยอะมากเลยนะครับถ้าใครเข้าป่าแล้วพอเก็บมาได้แล้วก็รู้จักวิธีในการป้องกันไม่ให้มันเข้าปากเรานะครับไม่ให้มันมาติดไม้ติดมือเราแล้วทำความสะอาดดีๆก็ไปเก็บเมล็ดมาเก็บไว้ขายได้ครับเป็น สมุนไพรเศรษฐกิจตัวหนึ่งที่ตลาดสมุนไพรเขาต้องการมากๆเลยมีสมุนไพรหลายตัวที่ผมต้องไปเก็บแล้วก็ไปถ่ายสมุนไพรไกลนะครับก็เป็นว่าวันนี้ก็ฝากไปด้วยนะครับมะตูมกาของเราหรือว่าโกดกระกิ้งโกดกระกิ้งก็คือเมล็ดข้างในของเขานี่แหละครับ ก็เป็นยาสมุนไพรอย่างดีชนิดหนึ่งแต่แฝงด้วยอันตรายมากๆเลยก่อนจากกันวันนี้ฝากไว้ด้วยเหมือนเดิมนะครับสมุนไพรถ้าจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆเพราะว่าเหมือนตัวนี้อันตรายมากๆเลยถ้าไม่ดูดีๆถ้าไม่ระมัดระวังอาจทำให้ตายได้ทั้งคนทั้งสัตว์เลยนะครับ ก่อนจากกันเหมือนเดิมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป JinAomsin ขอลาไปก่อนนะครับกับบรรยากาศป่าไฟไหม้แล้วก็ขอร้องนะครับ อย่าเผาป่าอย่าทำลายป่าครับสวัสดีครับ